Bikini News.
สวัสดีค่ะ พบกับเอเอนะคะ ในรายการ Bikini News เซ็กซี่ แต่ไม่ไร้สาระสำหรับวันนี้นะคะ เอจะพาทุกท่านค่ะ ไปชมรถยนต์แฮชแบ็กไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุดของค่ายรถจากฝรั่งเศส อย่างเปอโย สองศูนย์แปด Hybrid แอร์ ทู แอล ที่ประหยัดน้ำมันอย่างสุดๆ แต่จะประหยัดขนาดไหนนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ
เปอร์โย ค่ายรถยนต์จากฝรั่งเศส โชว์แนวคิดเทคโนโลยีประหยัดพลังงานผ่านรถยนต์แฮชแบ็กต้นแบบรุ่นล่าสุด เปอร์โย สองศูนย์แปด Hybrid แอร์ ทู แอล มาพร้อมเทคโนโลยีประหยัดพลังงานแบบใหม่ที่คิดค้นเองโดยเปอร์โยค่ะ โดยโฉมภายนอกนั้นแม้จะดูไม่แตกต่างจากเปอร์โย สองศูนย์แปด ธรรมดามากนัก แต่ได้เพิ่มเติมเส้นสายสีฟ้าและสติกเกอร์ด้านข้างแบบใหม่ ที่ดูพลิ้วไหวกว่าเดิม ส่วนภายในเองก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดูแปลกไปจากเดิมนักค่ะ โดยที่เด็ดจริงๆของรถรุ่นนี้อยู่ที่ระบบการขับเคลื่อนที่ผสานกำลังระหว่างเครื่องยนต์เพียวเทคขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี กำลัง แปดสิบสอง แรงม้า กับระบบอัดอากาศที่สามารถขับเคลื่อนรถคันนี้ได้ไม่ต่างจากเครื่องยนต์เลยค่ะ โดยระบบดังกล่าวจะมีถังอัดอากาศติดตั้งใต้ท้องรถบริเวณแกนล้อหลัง โดยมีมอเตอร์ซึ่งได้พลังจากเครื่องยนต์คอยอัดอากาศไว้ และมีปั๊มส่งแรงอัดไปยังเกียร์ที่ออกแบบมาเฉพาะ ซึ่งเกียร์ก็จะส่งกำลังไปยังล้อโดยตรง ทดแทนการใช้น้ำมันได้มาก และมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ดีเยี่ยมถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตร ระบบอัดอากาศของเปอร์โยสามารถทำงานได้ไม่ต่างจากระบบมอเตอร์ไฟฟ้าของรถไฮบริดรุ่นอื่นๆ โดยมอเตอร์สามารถอัดอากาศเมื่อรถยนต์ลดความเร็ว และเมื่อวิ่งด้วยความเร็วต่ำก็สามารถใช้ระบบอากาศแทนเครื่องยนต์ได้ ส่วนเมื่อเร่งความเร็ว ระบบอัดอากาศก็จะช่วยส่งกำลังเร่ง ทำให้มีการตอบสนองที่ดีขึ้นค่ะ อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ตัวเลขการประหยัดน้ำมันออกมาได้ดีขนาดนี้ นอกจากจะใช้ระบบอัดอากาศดังกล่าว เปอร์โยยังดัดแปลงให้รถมีน้ำหนักเบาลงเหลือเพียง แปดร้อยหกสิบ กิโลกรัม ด้วยวัสดุตัวถังที่มีส่วนประกอบของทั้งอลูมิเนียมและคาร์บอนผสม รวมทั้งปรับปรุงชุดแต่งตัวถังเพื่อเพิ่มความสามารถด้านอากาศพลศาสตร์เล็กน้อยด้วยค่ะ
ส่วนใครนะคะที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้ารถคันนี้ ก็ติดตามได้ที่งานปารีสมอเตอร์โชว์ สองพันสิบสี่ ในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของเอเอแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณชุดสวยๆจากแซน สถานที่ถ่ายทำโรงแรม เอ วัน พัทยาค่ะ พบกับรายการ Bikini News เซ็กซี่ แต่ไม่ไร้สาระได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ส่วนสาวคนไหนจะมาอ่านข่าวให้คุณผู้ชมได้ฟัง ต้องรอติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ